สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีไพ่นะคะ พระพิฆเนศมาเปิดให้เพื่อนๆนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวของลิสก่อนนะคะ แล้วก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวท่านผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่ขออนุญาตเปิดไพ่เป็นไพ่ random นะคะ คือสุ่ม ว่าจะต้องไปตรงกับใคร กฎแรงดึงดูดนี้จะนำคลิปนี้ไปถึงใครนะคะ ก็ขอให้เป็นการ random จากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันแล้วกันนะคะ เปิดไพ่นี้ขึ้นมานะคะ ใบแรกใบนี้เลยนะคะ ก็เกี่ยวกับ spiritual quest นะคะ นั่นก็คือภารกิจทางจิตวิญญาณค่ะ ซึ่งทุกๆคนนะคะ ก็เกิดมาบนโลกใบนี้เนี่ย มีร่างกายก็จริงนะคะ แต่สิ่งที่ขับเคลื่อนร่างกายได้ นั่นก็คือเรื่องของจิตวิญญาณค่ะ จิตวิญญาณของเรานะคะ อยู่มาหลากหลายล้านภพชาติแล้วล่ะค่ะ แสนกับแสนกันเลยนะคะ กว้างไกลเท่ากับจักรวาล อนันตจักรวาลเลยนะคะ คืออยู่มานานขนาดนั้น แต่ว่าเราเนี่ยได้มีจิตวิญญาณลงมาเกิดในโลกมนุษย์ ได้มาใช้ชีวิตในโลกทำภารกิจที่เป็นมนุษย์นั่นแหละค่ะ ที่เรารู้ๆกันอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าเราเกิดกันมากี่รอบแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือจิตวิญญาณค่ะ เราไม่มีวันตายนะคะ แต่ร่างกายเรายังมีสังขารที่ตายแล้วตายอีกเป็นสังสารวัฏหรือว่าเกิด หมุนเวียนนะคะ เกิดแก่เจ็บตาย แล้วก็วนเวียนว่ายตายเกิดกันมานานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นภารกิจทางจิตวิญญาณคือสิ่งที่สำคัญที่เราควรจะให้การมองเห็นการยอมรับนะคะ รวมไปถึงการตื่นรู้ด้วยนะคะ ถ้าเรามีการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ นั่นก็คือรู้และเข้าใจชีวิตนะคะ ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร ทำไมเราต้องเกิดมาเป็นมนุษย์ หลายคนคงทราบดีว่าการที่เรามีจิตวิญญาณเนี่ย เราสามารถอยู่ภพภูมิใดก็ได้นะคะ เป็นโลกมนุษย์ก็ได้มิติอื่นก็ได้นะคะ หรือว่าภพภูมิอื่นๆก็ได้ เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือจะเป็นนรกสวรรค์อย่างที่เราได้ยินมาก็ตามนะคะ เราสามารถอยู่ได้หลากหลายที่ แต่ในชาติภพนี้ ณ ขณะนี้ที่เราได้ดูคลิปนี้ร่วมกัน เราได้เกิดมาเป็นชาติภพของมนุษย์นะคะ เราก็จะต้องฝึกศึกษาเรื่องของจิตวิญญาณ ว่าจิตวิญญาณของเราเนี่ย ต้องเกิดมาทำภารกิจอะไรในโลกมนุษย์นะคะ เกิดมาเป็นใครที่เกิดมาชาตินี้ฉันเป็นคนแบบนี้นะ เป็นแบบนั้นนะ ฉันเป็นแค่อัตตาตัวตนแบบนี้ เดี๋ยวฉันก็จะต้องตายแล้วนะคะ ในชาติภพนี้ เรามาศึกษากันดีกว่าไหม มาทำภารกิจทางจิตวิญญาณดีกว่าไหม ว่าถ้าเกิดเราจะต้องมาเกิดอีกชาติภพหน้า เราจะต้องทำจิตใจชาตินี้ให้ผ่องใสผ่องแผ้ว หรือว่าคิดดีทำดีพูดดีอย่างไร หรือตื่นรู้อย่างไรนะคะ นี่ก็คือภารกิจจิตวิญญาณที่ทุกคนเนี่ยจะต้อง มาสนใจ หรือว่าอาจจะไม่สนใจนั่นก็แล้วแต่เลยนะคะ เพราะว่าจักรวาลจะจัดสรรเอง แต่อย่างถ้าใครได้แรนดอมคลิปนี้มาแล้ว แสดงว่าคุณถูกกฎแรงดึงดูดจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ ให้มาพบเจอคลิปนี้ นั่นก็คือเราจะต้องมีภารกิจทางจิตวิญญาณร่วมกัน อาจจะไม่ต้องถึงขั้นตรัสรู้หรือว่าโอ้อะไรใหญ่โตหรอกค่ะ เอาแค่ว่ารู้เนื้อรู้ตัวรู้ตัวตนเองก่อนดีกว่านะคะ ว่าภารกิจจิตวิญญาณของเราในชาติภพนี้เนี่ย เราต้องมาตื่นรู้เรื่องอะไรนะคะ ก็ยังไงก็สามารถติดต่อเพิ่มเติมได้ถ้าใครสนใจนะคะ ก็เมนใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมี เพื่อนๆนะคะที่อยู่ในสายจิตวิญญาณเนี่ยมาให้การ คอมเมนต์หรือว่าตอบคำถามนะคะ ก็แต่ถ้ายังไม่สนใจไม่เป็นไรเราฟังคลิปกันไปก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราจะใช้กฎแรงดึงดูดของจักรวาลค่ะ มาทำให้เราเจอคลิปนี้ตื่นรู้และพัฒนาจิตวิญญาณไปร่วมกันนะคะ ใบต่อไปอันนี้นะคะคือการยังชีพค่ะ เมื่อเรามาค้นพบสายจิตวิญญาณแล้วนะคะ เราจะรู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนเกิดมาเพื่ออะไร เราจะรู้เลยค่ะว่าเฮ้ยเราเกิดมาเพื่อที่เรามีชีวิตอยู่อะค่ะทำประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นกับตัวเอง ครอบครัวสังคมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราอยู่เพื่อยังชีพ เราไม่ได้มาอยู่เพื่อครอบครอง ร่างกายนี้เป็นของเราชีวิตนี้เป็นของเราทรัพย์สินเงินทองโลกใบนี้เป็นของเรานะคะ เรามาอยู่โลกนี้มายังชีพในโลกนี้มาทานอาหารอร่อยๆนะคะ มาลองใช้ชีวิตแบบลองจนดูไหมลองรวยดูไหมหรือว่าลองใช้ชีวิตแบบไหนแต่ว่าสุดท้ายแล้วชีวิตเราเราต้องยังชีพเพื่อให้เรามีอาหารการกิน เพื่อให้เรามีชีวิตได้อยู่รอดบนโลกใบนี้นะคะ และนอกจากนั้นนะคะ เราก็จะมีชีวิตได้มาพัฒนาไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือจิตวิญญาณของเราต่อไปค่ะ ส่วนใบต่อไปนะคะ ใบนี้ค่ะ ก็จะเป็นพลังนะคะที่เราสามารถเพิ่ม สร้างให้เพิ่มพูนได้ หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ฉันเป็นคนธรรมดา ไม่ใช่ผู้วิเศษอะไรนะคะ ทำไมจะต้องมีพลังจิต ทำไมจะต้องฝึกฝนด้านจิตวิญญาณพลังจิตอะไร อันนั้นไม่เกี่ยวเลยค่ะ เพราะว่าเรื่องของจิตวิญญาณทุกคนมีอยู่แล้ว เป็นอยู่แล้วนะคะ และทุกคนเป็นจิตและวิญญาณกันทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะตายอยู่ หรือว่าจะมีชีวิตอยู่ มีร่างกายอยู่นะคะ เราควรจะรู้เรื่องของความถี่ พลังงานนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของพลังภายในของเราค่ะ ไม่ใช่ต้องมานั่งปล่อยเป็นพลังกังฟูอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าจิตวิญญาณเราต้องดูแลนะ ต้องสนใจนะ แล้วก็ต้องมีพลังความถี่ที่บวกนะ เราจะได้มีความสุข มีพลังบวก คิดเชิงบวกอะไรทำนองนี้นะคะ อาจจะต้องเริ่มไปจากใบแรกก็คือภารกิจจิตวิญญาณ ต้องฝึกฝน เรียนรู้การยังชีพนะคะ เรียนรู้ว่าตัวเองเป็นใครอย่างไร แล้วก็พลังจิตความถี่ต่างๆใช้เพื่ออะไรนะคะ พอเรารู้แล้วว่าพลังของเราเนี่ย สามารถใช้ไปเพื่ออะไร เราก็จะได้เผยแพร่พลังออกไปเป็นใบนี้นะคะ สีม่วงนี้ enlightenment นะคะ ก็คือเปล่งแสงสว่างออกไปค่ะ แสงสว่างที่เรามี พลังที่เรามีเปล่งออกไปนะคะ ไม่ใช่หนังกายสิทธิ์เทพเวทมนต์อย่างนั้นนะคะ แต่คือเปล่งออกไปด้วยความสุข พลังงานที่ดีหรือว่าเป็นพลังบวก ความคิดเชิงบวก เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนการใช้ชีวิต หรืออะไรก็แล้วแต่ อย่างของตัวลิสเอง ผู้อ่านไพ่เองนะคะ ก็ได้เปลี่ยนแปลงไปมากๆเลยไว้ เดี๋ยวเรามีโอกาสคงจะได้รู้จักฟังเรื่องราวกันไปนะคะ ใบต่อไปใบนี้ค่ะ Insight นะคะ คือข้อมูลเชิงลึกค่ะ ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยไม่ได้หมายถึงจะต้องเป็นข่าวสาร ข้อมูลตลาดหุ้นหรืออะไรขนาดนั้น เป็นข้อมูลเชิงลึกในสิ่งที่เราเป็นตัวเรานี่แหละค่ะเราไปศึกษาแล้วว่าจิตวิญญาณเราคือใครมาเพื่ออะไร มีการยังชีพ รวมไปถึงการเพิ่มพลังภายในและเปล่งออกภายนอก พอเปล่งออกมาแล้วนะคะ เราก็ต้องศึกษาเชิงลึกด้วยว่าสิ่งที่เราพูด สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เรากระทำออกไปสู่สาธารณะ หรือแม้ต่อชีวิตเราเองค่ะ เราคิดอยู่ภายใน เราได้แสดงออกมาเป็นการกระทำแสดงออกมาสู่ภายนอกอย่างเงี้ยนะคะ คนอื่นได้รับสารจากเราทั้งคำพูดแววตาท่าทางของเราเนี่ยเขารู้สึกอย่างไร และเราทำออกมาเนี่ยเราศึกษามาจริงแล้วหรือเปล่า หรือเราเนี่ยทำเพราะตัวตนอัตตาอีโก้ของเราที่คิดว่าฉันอยากจะทำอยากจะพูด แล้วก็แอบอ้างเอาพลังภายในเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาแอบอ้างนะคะ อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการศึกษาข้อมูลเชิงลึกของด้านศาสตร์จิตวิญญาณหลายแขนงเลย ไม่ว่าจะเป็นการ ภายในอยู่กับภายในพลังภายใน higher self นะคะ หรือว่าสิ่งที่เราจะเปล่งประกายออกมาเป็นพลังความคิดเชิงบวกแง่บวกเนี่ยมันบวกจริงหรือเปล่า เราต้องมามีข้อมูลเชิงลึกด้วยก็คือใบนี้นะคะ หลังจากนั้นพอเราได้เรียนรู้ตื่นรู้ในตัวเองก่อน อย่าเพิ่งไปตื่นรู้เรื่องของคนอื่นนะคะ เราก็จะต้องลงมือทำเริ่มต้นเลยค่ะว่าโอเคฉันต้องฝึกจิตอย่างไรยังชีพอย่างไร เพิ่มพลังภายในความถี่อย่างไร รวมไปถึงเปล่ง ส่งต่อเปล่งประกายแสงหรือว่าส่งต่ออย่างไรนะคะด้วยข้อมูลเชิงลึกอย่างไรเราลงมือทำนั่นคือการเริ่มต้นจุดเริ่มต้นนั่นเองนะคะ รวมไปถึงการเมตตาเอื้ออาทรต่อสิ่งเล็กๆน้อยๆในภาพนี้จะเป็นองค์พระพิฆเนศนะคะที่เมตตาต่อพี่หนูอาจจะแบ่งขนมหรือแบ่งอะไรให้บางอย่างนะคะเพราะท่านเนี่ยมั่งมีมากมายแล้วสมบูรณ์แล้วนะคะท่านก็แบ่งให้อาจจะเป็นเราถ้าหมายถึงเราก็อาจจะแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรหรือคนที่เรารู้สึกอยากเมตตาเขานั่นก็คือการเอื้ออาทรเมตตานะคะแล้วก็ไม่มีการอัตตาอีโก้ตัดสินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือการตัดสินเนี่ยต้องแยกให้ดีนะคะว่าเราไปตัดสินเชิงลบหรือเชิงบวกกับบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่เราจะ move on เราต้องตัดสินเชิงบวกนะคะว่าโอเคคนนี้เป็นแบบนี้ฉันไม่ควรที่จะอยู่หรือจะยุ่งแล้วเอื้ออาทรมากไปเราก็จะเดือดร้อนตัวเองนะคะแต่ถ้าเป็นสิ่งการตัดสินเชิงลบเช่นคนนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ฉันไม่ชอบฉันนู่นนี่นั่นในเชิงลบนะคะเราต้องปรับปรุงตัวตั้งแต่ต้นเลยค่ะไปดูจิตวิญญาณตัวเองไล่มานะคะข้อมูลต่างๆนะคะถ้างงอยู่ไม่เป็นไรค่ะเราค่อยๆศึกษาไปนะคะเพราะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องภายในตัวเราแสดงออกภายนอกนะคะเราต้องค่อยๆศึกษาค่ะอะไรที่ไม่รู้ค่อยๆศึกษาค่อยๆคิดไตร่ตรองนะคะอย่ารีบร้อนด่วนสรุปนะคะ และใบต่อไปด้านล่างนี้นะคะ spiritual practice นะคะหลังจากที่เราได้เรียนรู้มาต่างๆแล้วนะคะว่าการที่อยู่กับภายในพลังภายในส่งภายนอกข้อมูลเชิงลึกต่างๆได้ทดลองทำแล้วนะคะเริ่มต้นทำแล้วก็ได้เอื้ออาทรแบ่งปันคนเราก็ต้องกลับมาฝึกฝนวนไปนะคะเราต้องกลับมาฝึกฝนเพิ่มเติมไม่ใช่คิดว่ารู้แล้วก็หยุดอยู่แค่นั้นนะคะเราจะต้องฝึกฝนเพิ่มเติมนะคะก็คือใบนี้ฝึกฝนไปจนกว่าเราจะชำนาญจนกว่าเราจะมีความนิ่งมีสติมีสมาธิมีปัญญานะคะรวมไปถึง ความคิดเชิงบวกพลังบวกแล้วก็ความถี่ที่สูงขึ้นความถี่นะคะมีแค่2ด้านคือความกลัวนั่นก็คือพลังลบ นะคะ แล้วก็ความสุขความรักนั่นคือพลังบวกนะคะ เราอาจจะไปถึงตรัสรู้ได้แม้กระทั่งเราไม่ต้องเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้นะคะ ตรัสรู้ในชาติภพนี้ภายในร่างมนุษย์นั่นก็คือสามารถทำได้ค่ะ อันเนี้ยต้องไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนใบสุดท้ายนะคะ ปิดจบด้วยใบนี้เลยค่ะ surrender นะคะ คือการยอมรับการจำนนนะคะ คำศัพท์มันอาจจะแปลว่ายอมแพ้นะคะ ทุกคนมันฟังดูแย่เนอะดูแบบว่าเป็น the loss อะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วคือ surrender คือการยอมจำนน การยอมรับ การยกธงขาวยอมแพ้ในสิ่งที่แบบฉันดื้อดันทุรัง หรือว่าฉันเถียง หรือว่าฉันอีโก้อัตตา หรือว่าฉันแบบ ฉันไม่ยอมทำไม่ฟังเสียงหัวใจตัวเองหรืออะไรก็ตาม หรือเสียงจักรวาลเสียงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามนะคะ ที่เราเอ๊ะเราคิดอยู่ภายใน เรามี intuition มีเสียง มีการหยั่งรู้ มีเซนส์นะคะ เราไม่ยอมรับอะไรเลย นาทีนี้นะคะ ที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ย เราจะต้อง surrender ยอมจำนนค่ะ แล้วก็อยู่เฉยๆ เห็นไหมคะ ในภาพก็คือไม่ใช่การยอมแพ้นะคะ ในภาพคือการอยู่เฉยๆ นิ่งๆ นอนหลับพักผ่อน ฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วรอเวลาจังหวะเวลานะคะ divine timing ของทุกๆอย่างจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปตามชีวิต ตามลมหายใจ ตามร่างกาย ตามครรลองกลไกของชีวิตของเรา และกลไกของภารกิจจิตวิญญาณของเรานะคะ เดี๋ยวเขาจะนำพาไปเอง เพราะว่าจิตวิญญาณของเราก็คือจักรวาล เขาจะรู้ดีที่สุดว่าร่างกายเราชีวิตเราในโลกมนุษย์นี้ต้องการทำอะไร และอยากทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเขาจะนำพาเราไปเองค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็น random นะคะ แรกๆเลยนะคะ ที่ได้เปิดไพ่ อยากจะให้ทุกคนนะคะ ก็ดูแลสุขภาพ แล้วก็ฝึกฝนจิตวิญญาณนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าการที่เราไปฝึกฝนร่างกายภายนอกนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่เราจะได้เสียชีวิตตายกันนะคะ <laughs> พูดกันแบบง่ายๆเลย แต่ว่าจิตวิญญาณของเราไม่มีวันตายเป็นอนันต์นะคะ เราก็จะเกิดใหม่เกิดใหม่ไปเรื่อยๆ เหนื่อยนะคะ กับการที่เกิดมาแล้วชาติภพนี้โตมาได้ขนาดนี้กว่าจะผ่านมาได้นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องตายกันแล้ว โดยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร แล้วก็ไปเกิดมาใหม่คลอดจากใครมาใหม่ อย่างนี้เหรอคะ ซ้ำวนไป เพราะฉะนั้นเรารีบมาตื่นรู้ในจิตวิญญาณตนเองนะคะ ของตนเอง เราไม่ได้บอกเลยนะคะ ว่าให้ตื่นรู้ในจิตวิญญาณคนอื่น ไปยุ่งกับเรื่องคนอื่น ต้องจิตวิญญาณตนเองเท่านั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะแบ่งส่งต่อประกายแสงออกไปให้กับคนอื่นและโลกได้รู้เองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของผู้อ่านไพ่ดีกว่านะคะ แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังด้วยเพื่อนๆ เรียกว่าเพื่อนๆดีกว่านะคะ กัลยาณมิตรทุกท่านก็ ขอขอบคุณนะคะ ที่รับฟังรับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ